ยัยนั่นถูกลงโทษตามกระบวนการกฎหมายอีกไหม แน่นอน
ได้มาแล้วเหรอ
เจน ฉันไม่คิดว่าเธอจะเดินมาถึงจุดนี้
ฉันก็คิดไม่ถึงเหมือนกัน นายรู้ว่าฉันคือคนที่ลักพาตัวซาเวียตั้งแต่เมื่อไหร่
หลังจากซาเวียหายไปไม่นาน ก่อนหน้านั้นยายนั่นเคยบอกฉันว่าสงสัยเธอ ดังนั้นหลังจากที่ตรวจสอบร่องรอยในสถานที่เกิดเหตุและฉันก็ให้คนเปรียบเทียบกับเธอ เพราะงั้นที่ผ่านมาที่ลูอิสถูกตามจับมาโดยตลอดก็เป็นคนของนายสินะ ก็เธอคิดว่าฉันจะยอมปล่อยเขาไปง่ายๆ แต่ว่าเขาตายแล้วก็นับว่าหลุดพ้นแล้ว ตอนนี้ก็ถึงตาเธอแล้ว สิ่งที่เธอรอเธออยู่ก็คือชีวิตคุกที่มืดมิด ไม่มีที่สิ้นสุด ฉันจะไม่ให้เธอได้อยู่อย่างสุขสบายในนั้นจนถึงตายแน่นอน
อ๋อ ไม่นะ ฉันไม่อยากใช้ชีวิตในคุก นายฆ่าฉันเถอะ
บางคนเมื่อพลัดพรากไปแล้ว เส้นทางชีวิตที่เดินไปก็จะแตกต่างกัน บางคนเดินเข้าหาแสงสว่าง บางคนถูกกักขังในความมืด ซุปตาร์สาวเจน เจนเสันร่วมมือกับอดีตสามีก่อคดีลักพาตัวฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา และพยายามฆ่า ถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิต
จำคุกตลอดชีวิตนานแค่ไหนล่ะครับ ตลอดชีวิตก็คือไม่มีที่สิ้นสุดไงจ๊ะ กรรมตามสนอง เจนเสันสำหรับเธอนี่คงเป็นการลงโทษที่น่ากลัวที่สุด เอ้ยคุณพ่อ เครื่องบิน
พูดอะไรของลูกนะ
นายมาได้ยังไง
เจคอบลูกเล่นเครื่องบินไปก่อนนะ พ่อมีเรื่องจะคุยกับคุณแม่
ไปเถอะไปเถอะผู้ใหญ่ชอบซุบซิบกันตลอดนั่นแหละ นายบอกว่าเจคอบตั้งแต่เมื่อไหร่นะ ว่านายนะเป็นพ่อเขา
จำไม่ได้แล้วล่ะ แต่ฉันสร้างความผูกพันที่ดีกับเจคอบไว้แล้ว
เจคอบเป็นของฉัน อย่าคิดว่าเอาโมเดลมาล่อหน่อยแล้วเขาจะยอมไปกับนาย นายจะคุยอะไรกับฉัน
ไขกระดูกของฉันกับเจคอบเข้ากันได้ อีกไม่นานก็จะทำการปลูกถ่ายได้แล้ว
เจคอบไว้ลูกผ่าตัดเสร็จแล้วแม่จะพาไปเที่ยวสวนสนุกนะ คุณพ่อก็ไปด้วยกันนะครับ ไปด้วยสิ
ไม่เป็นไร การผ่าตัดจะต้องผ่านไปด้วยดี
จอแดน พวกนายต้องกลับมา ออกมาอย่างปลอดภัยนะ ฉันจะรอพวกนายนะ
รอฉัน โอเค ห้องผ่าตัด นาย บ้านพวกนี้ประธานลีโอนให้เป็นของคุณทั้งหมดนะ ส่วนหนึ่งเป็นกองทุนสำหรับคุณชายน้อย อีกส่วนหนึ่งก็เป็นหุ้นของบริษัทที่โอนให้คุณ
นี่จอแดนกำลังสั่งเสียอยู่งั้นเหรอ
นี่เป็นเอกสารสำคัญที่สุดที่ประธานให้คุณนะครับ ใบสำคัญการหย่า
เขา ตอนนั้นเขาโกรธมากเลยไม่ใช่เหรอ
ครับโกรธมากเลยครับ แต่ตอนหลังก็ทำการปฏิด กลับไปด้วยตัวเองทีละชิ้นทีละชิ้น
จอแดนคนใจร้ายทำไมต้องให้ใบหย่ากับฉันตอนที่ไม่รู้ว่านายจะเป็นตายร้ายดีแบบนี้ด้วย
ที่ประธานทำการปลูกถ่ายไขกระดูกให้เจคอบในครั้งนี้ พวกนายท่านก็ไม่ทราบเรื่องนี้นะ ถ้าเกิด ประธานเป็นอะไรไปผมจะไปบอกพวกท่านยังไงดีครับ คุณนายจะทำอะไรครับ
ฉันจะโทรหาพวกเขา พอวิเวียนได้รับสายจากฉันคงต้องจัดชุดใหญ่มาแน่ๆเลย สวัสดีค่ะ วิเวียนเหรอ ซาเวียเธอยังรู้จักโทรมาหาฉันอีกเหรอ ตอนนี้เธออยู่ไหนแล้วก็หลายปีมาที่เธอหายไปไหนมา
อาจารย์
ตอนนี้ฉันอยู่ที่แผนกกุมารเวชของโรงพยาบาลในเครือ LA เดี๋ยวเจอหน้ากันแล้วฉันค่อยเล่ารายละเอียดให้ฟังก็แล้วกันนะ แผนกกุมารเวชฉันจะไปเดี๋ยวนี้เธอห้ามไปไหนนะ ขอโทษนะคะฉันจะเรียกคุณหมอคนอื่นมาให้คุณ ซาเวีย วิเวียนไม่เจอกันนานเลยนะ เฮ้อซาเวียถ้าคำตอบของเธอไม่พอใจไม่สามารถทำให้ฉันพอใจเธอเจอดีแน่ เพื่อนรักของฉัน จรรยาบรรณหมออยู่ไหน เธอว่าไงนะเธอมีลูกแล้วเหรอ และตอนนี้จอแดน ทำการปลูกถ่ายไขกระดูกให้กับลูกของเธอ ที่ฉันเรียกเธอมาเพราะอยากให้เธอเรียกริกเจอมา ถ้าเกิดการผ่าตัดมีเหตุฉุกเฉินอะไรริกเจอสามารถเซ็นชื่อในฐานะของญาติได้ ดีที่เธอโทรเรียกฉันมาก่อนถ้าเกิดเธอโทรให้ริกเจอมาโดยตรง บอกว่าเธอกลับมาแล้วฉันไม่ปล่อยเธอไปง่ายๆแน่
การผ่าตัดสำเร็จไปด้วยดีนะครับ
ขอบคุณค่ะคุณหมอ
พี่ ออกไป ยังด่าผมได้แบบนี้แสดงว่าไม่เป็นไรแล้ว ซาเวีย
ฉันอยู่นี่
การผ่าตัดสำเร็จไหม เจคอบเป็นไงบ้าง
สำเร็จแล้วล่ะ ตอนนี้เขาต้องสังเกตอาการอยู่ในห้อง ICU ถ้าภายใน 48 ชั่วโมงไม่มีปัญหาอะไรก็จะย้ายมาอยู่ห้องผู้ป่วยทั่วไปได้แล้ว พวกเธอสองคนออกไปก่อนนะ ฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับเขา
ครับผม
พี่สะใภ้ตามสบายเลยครับ โทบี้ให้ฉันดูสัญญาพวกนั้นกับเรื่องบ้านแล้วล่ะ
นั่นฉันให้เจคอบ
ฉันกับเจคอบไม่ต้องการหรอก พวกนั้นฉันเอาคืนโทบี้ไปหมดแล้ว ฉันเก็บแค่สิ่งนี้ไว้นะ
ซาเวีย สัญญาการแต่งงานครั้งนี้ผิดตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะ
จอร์แดนเขายอมรับว่าการแต่งงานครั้งนี้เป็นความผิดพลาดเหรอ
ฉันคิดตลอดว่าถ้ามีการแต่งงานผูกมัด เธอจะอยู่ข้างๆฉันตลอดไป จนตอนที่ได้เจอกับเธอใน4 ปีต่อมา ฉันถึงรู้สึกว่าตัวเองรั้งเธอต่อไปไม่ได้อีกแล้ว ดังนั้นฉันจะปล่อยเธอให้เป็นอิสระ อย่าปฏิเสธฉันเลยนะ นี่เป็นการจูบสุดท้ายที่ถูกต้องตามกฎหมายในการแต่งงานครั้งนี้ รอฉันหายดีแล้วเราไปที่ว่าการกันนะ
จ้ะ เมื่อความสัมพันธ์หนึ่งจบลง บางทีอาจเป็นการเริ่มต้นของความสัมพันธ์ใหม่ก็ได้
พวกคุณสองคนทำอะไรนะครับ
แฮ่เชิญต่อตามสบายเลย
ที่ว่าการ
จอร์แดนยินดีด้วยนะ นายเป็นอิสระแล้ว
ฉันยินดีถูกจองจำด้วยการแต่งงานตลอดชีวิตมากกว่า
นายว่าไงนะ
เปล่ากอดกันหน่อยได้ไหม
สวัสดีค่ะ ฉันซาเวียซือค่ะ
สวัสดีครับ คุณซาเวีย ผมเมสันนะครับ ผมเห็นคุณไม่ได้มาสัมภาษณ์งานเลย ไม่ทราบว่าติดปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
พอดีช่วงนี้เกิดปัญหาที่บ้านนิดหน่อย แต่เคลียร์เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ทราบว่าฉันยังมีโอกาสอยู่ไหมคะ หลังจากเจอกับจอร์แดนที่ลิฟต์ครั้งนั้นก็ลืมเรื่องสัมภาษณ์ซะสนิทเลย
แน่นอนสิครับ วันนี้ 10:30ก็มาทำงานได้เลยนะครับ
โอเคค่ะ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ ฉันมีธุระขอตัวก่อนนะ บ๊ายบาย คุณอดีตสามีของฉัน เชอะ ผู้หญิงนะ ไว้
ของขวัญพบหน้ากันของคุณซาเวียพิเศษจังเลยนะครับ
ขอโทษนะคะ ฉันกลัวจะมาสาย ขอโทษค่ะคุณเมสัน คุณไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ฉันคงไม่ได้ทำให้เขาบาดเจ็บหรอกใช่ไหม
ซาเวีย ซาเวียซือ ใช่เธอคนนั้นหรือเปล่า จี้ของคุณสวยมากเลยนะครับ
คุณยายเป็นคนให้มาค่ะ ท่านบอกว่าจะช่วยคุ้มครองให้ปลอดภัย ฉันก็เพิ่งเอามาใส่ใหม่ช่วงนี้นะคะ
เหมาะกับคุณมากนะครับ แผนกบุคคลถึงแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Culture and History Book ครับ
ขอบคุณค่ะ คุณเมสัน
คืนนี้มาดื่มกันหน่อยนะ ฉันเจอสาวน้อยคนนั้นของฉันละ ดีเหมือนกัน ฉันก็กำลังอยากดื่มอยู่พอดี เจอกันที่เดิม ว่าไงนะ นายหย่าแล้วเหรอ จะเสียงดังไปทำไม มันก็แค่กลอุบายพักรบเท่านั้น นายเจอเด็กผู้หญิงที่เป็นรักแรกแล้วเหรอ ใช่ เห็นจี้ที่เธอใส่อยู่อะฉันรู้ทันทีเลยอะมีแต่นายแหละเอาแต่ลำพึงลำพันถึงเด็กน้อยชนบทนั่นแหละ ถึงได้ครองโสดหาแฟนไม่ได้มาตลอด10 กว่าปี พยายามเข้ากันแล้วกัน
แน่นอน
เพราะตอนนี้สถานการณ์เอื้ออำนวยกับฉันมาก ฉบับนี้แปลได้ดีทีเดียวมีการอธิบายคำพบเห็นน้อย ละเอียดดีมากนะ ครั้งนี้เธอจะมาเป็นนักแปลหน้างานให้เราคิดว่าคงใกล้มาถึงแล้วนะครับ
ท่านประธานเห็นเธอคงเซอร์ไพรส์มาก อาจจะเพิ่มโบนัสให้ฉันด้วยก็ได้
ซาเวีย คุณซาเวียคือนักแปลของเราในคราวนี้นะครับ เดือนนี้โบนัส x2 นะ เธอจะไปไหนอะ
ออกงานต่างจังหวัด
โทบี้อัปเกรดที่นั่งของซาเวียให้นั่งข้างๆฉัน
ไม่ต้องหรอก ครั้งนี้ฉันจะไปกับผู้ร่วมงาน
ผู้ร่วมงานครั้งนี้ของคุณคือรีกรุ๊ปนะครับ ยังไม่ไปไหน เครื่องจะออกแล้วนะ
นายอย่ามาจับมือถือแข่งกันสิ พวกเราหย่ากันแล้วนะ
ใครห้ามไว้หรือว่าหย่าแล้ว จะจีบอดีตภรรยาตัวเองไม่ได้
หมดกันผ่านมาหลายปี ฉันยังต้านทานความหล่อเหลาของหมอนี่ไม่ได้เหมือนเดิม พี่จอแดนไม่ได้พบกันนานเลยนะคะ
จีน่ามู่ 23 ปี ลูกสาวคนเล็กของสกุลมู่คู่ค้าคนสำคัญของสกุลหลี
ให้ผู้ช่วยของพี่ไปนั่งที่อื่นได้ไหมคะ ฉันอยากจะนั่งข้างๆพี่ ผู้ช่วยอ่ะ ตอนนี้ฉันดูเหมือนผู้ช่วยมากเลยเหรอ ระวังไม่สบายนะคะ ขอให้ประธานลีสนุกกับทริปที่มีสาวสวยเคียงข้างนะคะ ผู้ช่วยอย่างฉันขอตัวค่ะ คนเมื่อกี้คือใครเหรอ
คุณจีน่าเหรอครับ เป็นลูกสาวคนเล็กที่เป็นคู่ค้ารายสำคัญสกุลลีนะครับ
อ๋อ อยู่เฉยๆ ที่ปารีสครั้งนี้ต้องสนุกมากแน่ๆ